เท้า
เท่าอย่างนี้นี่
ขึ้นไปที่
โอ้ยชีวิตไป เอาดีๆลูกไปรอไปรอสิไปรอ
โอ้ เมื่อวานใส่ชุดเหมือนกำนัน
วันนี้ล่ะ
วันนี้
วันนี้เป็นคนตาบอดซะแล้ว โอ
เอาใส่แว่นซื้อ้
ย
คุณตาบอกตรงไหน
เพิ่นจีว่าเป็นเทนเด้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เทนเลยนะ
ก็ มันเป็นเทรนหรือเปล่าเนี่ย
เด็กนอกเด็กนอก
โอ้ รูปร่างไหม
เรื่องไหน
โอ้โหล่ะ
โอ้ย
คุณร้องเถอะผมร้องสองเพลงแล้วผมรู้สึกแบบ เมื่อยๆว่ะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
กินน้ำไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
น้ำ
ทีมงานครับขอน้ำให้น้องนุกหน่อย
ครับขอน้ำนะขอน้ำนะ เอาไปโอ้เพื่อน
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงอะไรครับคุณนุกเฮ้ยคุณไหวหรือเปล่าเนี่ย
สดนะ
ใช่เพลงสดนะครับโอเค เอ้ยนี่คุณไหวหรือเปล่า
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
คุณนั่งรอก็ได้นะเดี๋ยวผมร้องก่อน
ผมยืนกับคุณนี่แหละ
โอเคซิงเกิลล่าสุดจากปายปายโอริโอครับเพลงสดนะ ร้องได้ร้องช่วยกันนะร้องไม่ได้กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ยังเหมือนเดิมๆกับทุกๆวันที่ผ่านมายังใช้เวลาอยู่กับตัวเองฉันยังไม่มีใคร นานนานนาน ที่เห็นฉันคุยก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เท่านั้น ไม่ได้มากมาย ไม่ได้คิดไปไกล อยากมีใครสักคนดูแลหัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหมอยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะทำอะไรเนี่ยมา โสดฉันโสดนะตอนนี้ ยังไม่มีใครให้เดินควงแขนอะไรเนี่ย โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองคบดูไหม